พญาครุฑสัจจะมหาราช พญาครุฑผู้ทรงฤทธิ์หนึ่งในเก้าพญาครุฑศักดิ์สิทธิ์มีนามว่าองค์พญาครุฑสัจจะมหาราชมีร่างกายเป็นทับทิมมีหน้าที่คุ้มครองโลกไม่ให้อุกกาบาตตกมายังโลกมนุษย์ และจะบำเพ็ญเพียรไปอีก สองพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ปีเพื่อไม่ให้น้ำท่วมโลกและแผ่นดินยุบเป็นเทพที่กันไฟใครที่ได้บูชาจะมีบุญวาสนาและมีสมาธิดี สัจจะมหาราชหมายถึงเจ้าแผ่นดิน ผู้ยิ่งใหญ่ถึงพร้อมด้วยทศพิธราชธรรมความเปรื่องปราดสามารถผู้มีสัจจะวาจาสิทธิ์องค์พญาครุฑสัจจะมหาราชจึงถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ครุฑพาตราประทับชั้นสูงแทนพระเจ้าแผ่นดิน เป็นตราสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจทุกด้าน การอธิษฐานขอพรใดๆท่านจะได้แบบสุดๆเหรียญพญาครุฑท้าวเวสสุวรรณ พัดยศคู่บารมี รุ่นสุดท้ายที่ท่านหลวงพ่อพัดปลุกเสกไว้ให้เป็นตำนาน และยังได้รับการปลุกเสกจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโท หลวงพ่อประสูติวัดในเต่าพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง รวมถึงพระเกจิคณาจารย์จากทั่วประเทศอีกหนึ่งร้อยรูป โดยในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ได้นำเนื้ออัลปาก้าอาบซาตินลงยาราชาวดีพญาครุฑ ลงยาราชาวดีท้าวเวสสุวรรณโดยขนานนามว่าพญาครุฑสัจจะมหาราชจำนวนจัดสร้างเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้น และจะมีพญาครุฑองค์ไหนที่ได้ถูกอัญเชิญมาลงยาในเหรียญรอติดตามครับ